สิงนอนตายเหรอฮะ ทำไมนอนอย่างนั้นล่ะฮะ เป็นไรจะเป็นลมมั้เหรอสิงอืม โอ้โหนอนใกล้ดอกไม้สวยด้วยนะเขาไม่ธรรมดานะเขาอะ สิง ได้ยินไหมเนี่ยโอ้โห ยังดีนะกระดิกหางเราอันแน่ ใกล้ดอกไม้สวยด้วยเป็นไง เป็นไงอันนี้ดูดิ เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่งสิงเอ้ย เป็นหมาที่น่ารักมากนะตัวนี้เจ้าสิงโต ชื่อเจ้าสิงนะครับผม เป็นเพื่อนที่ดีของเรา สุดยอดน่ารักไหมครับ สิงน่ารักไหม สิงน่ารักป่ะ สิง น่ารักไหมหืม เราน่ารักเปล่า หลง หลงดูเจ้าหลง นี่เจ้าสิงเขาอยู่ข้างดอกไม้สวยนะครับผม สวยไหมครับ นี่ ส่วนนี้เจ้าหลงนะครับผมเจ้าหลง เจ้าหลงนอนเอา คางพาดริมฟุตบาทครับผม สบายสบายเจ้าหลง เจ้าหมามีคิ้ว อืมเจ้าหมามีคิ้ว